จบแล้วทุกคนค่ะ ห่วงลาวนะคะ ตอนนี้คือกลัวจะบิดเบียนความจริงค่าเงินนะคะ ทุกคนทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้เอาจริง ๆ เลยทุกคนค่ะ ลาวเราได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินกีบเฟ้อและก็ภัยจากธรรมชาตินะคะ น้ำท่วมเอ่ยครั้งแล้วครั้งเล่านะทุกคนนะคะฝนตกหนักหน่วงและทำให้ระบายน้ำไม่ทันเกิดน้ำท่วมนะคะ อย่างที่พี่น้องได้เห็นกันนะคะ ทุกคนแต่ถ้าหากว่าคนลาวนะคะเชื่อฟังนะคะกับ หรือว่าเชื่อในคนไทยพูดบ้างสักนิดหนึ่งก็อาจจะบ่เป็นถึงขั้นนี้นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆนะทุกคนบางคนที่เขาคิดว่านะคะ การที่ออกมาเซฟเงินกีบเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่หากฮู้หรือบ่นะคะ บิดเบียนค่าเงินทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวค่ะ ทุกคนค่ะเหตุผลที่การมาเซฟค่าเงินกีบในแบบนี้ เพราะว่า รู้เลยว่าปีนี้เป็นปีของลาวที่เราจะเปิดเป็นปีการท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงเวลานี้อาจจะเข้าใจว่าหน้าฝนนะคะ ทุกคนค่ะการท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยจะคึกคืนสักเท่าไหร่ เพราะว่าการไปการมา ยากจะยากแสนเข็ญนั่นเองนะคะพี่น้องคะบวกกับการที่เราก็ไม่มีถนนหนทางที่จะอำนวยความสะดวกสักเท่าไหร่ หรือว่าการบริการอีหยังกันแล้วแต่นะคะ พี่น้องคะอันนี้ก็คือพอเข้าใจอยู่ในสถานการณ์หน้าฝนค่ะ แต่เหตุการณ์ที่เราบิดเบียนเงิน หรือว่าบิดเบียนค่าเงินมันทำให้เราไม่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจนะคะ พี่น้องแม้กระทั่งการท่องเที่ยวนะคะ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องเล่าเนี่ยนะคะแพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังไม่ว่าคนโกคนเก่าคนเดิมจ้าพี่ๆค่ะกำลังเลิกงานยามเย็นนะคะ ก็เลยจะมาเล่าข่าวสารสู่พี่ๆ FC ฟังนะคะเนาะอันนี้ก็คือไปเห็นนะคะข่าวที่นะ กรุงเทพเศรษฐกิจนะคะ สื่อดังของไทยนะคะ ก็คือคำนึงถึง ค่าเงิน ในลาวนะทุกคนกลัวทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยว อันนี้คือเขามีความห่วงใยนะคะเนาะนี่นะคะพี่น้องค่ะมีความห่วงใยแล้วก็เราก็จะได้รู้เลยว่าทำไมถึงมีการออกมาเซฟค่าเงินกีบต่างๆนานาเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ
นะครับ เราต้องเรียนให้ทราบเลยครับว่าเป็นสถานการณ์ที่ค่าเงินกีบเนี่ยอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับ จริงๆแล้วสถานการณ์การอ่อนค่าเงินเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 แล้วนะครับ ก็เกือบ 10 ปีมาแล้วนะครับ ที่มีการอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับ นับตั้งแต่1 บาทเท่ากับ 250 นะครับกีบนะฮะ255อย่างเงี้ยนะครับ ปัจจุบันเนี้ยก็มาอยู่ที่ณวันนี้นะครับเรทณวันนี้อยู่ที่ประมาณที่มีการประกาศของทางธนาคารนะครับ การค้าแห่งประเทศลาวเนี่ยนะครับ ก็ตกอยู่ประมาณ 695.39 กีบต่อ 1 บาท แต่ในตลาดทั่วๆไปเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมได้ลองสอบถามดูกับทางผู้ประกอบการไทยนะครับ ที่ค้าขายอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่ามันสูงขึ้นถึง 700 กว่าบาทแล้วไอ้700 กว่ากีบต่อ 1 บาทแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์หนึ่งที่คิดว่าน่าจะมีการรณรงค์กันให้
อืม
ผู้ประกอบการในฝั่งลาวเนี่ย งดรับเงินบาทนะครับ ให้ใช้เงินกีบ ซึ่งอันนี้ผมเองผมก็คิดว่ามันก็เป็นสถานการณ์ทางสากลธรรมดาเนี่ยนะครับ เพี
ครับ
ยงแต่อาจจะมีผลกระทบในด้านความรู้สึกกันเนี่ยนะครับ เพราะว่าเราเคยใช้เงินบาทกันมาจนเกิดความเคยชินนะครับครับ
อืมครับดรฮะการรณรงค์เนี่ยคือประชาชนรณรงค์กันเองหรือว่ามันมีประกาศออกมาจากทางรัฐบาล
คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ มันเริ่มมีการรณรงค์กันโดยใช้ขอความร่วมมือแล้วก็มีการประกาศจากทางรัฐบาลอยู่แล้วครับ เรื่องของอยู่เมืองลาวใช้เงินกีบอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดจาก โซเชียลมีเดียของในลาวกันเองที่จะรณรงค์ขึ้นมาหรือภาคประชาชน นะครับ แต่โดยทั่วๆไปแล้วเรื่องการรณรงค์ให้ใช้เงินบาทให้ใช้เงินกีบเนี่ยนะครับ ในลาวเนี่ยมันมีมานานแล้วครับ
ครับ
ครับ เพื่อที่จะได้รักษาเสถียรภาพของเงินกีบนะครับ แต่เนื่องจากว่า
อืม
อันนี้เราต้องพูดกันตามความเป็นจริงก็คือ สินค้าอุปโภคบริโภคของไทยเราเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในลาวเนี่ยถึง 70-80%
โอ้โห
นะฮะ ซึ่ง สินค้าที่เข้าไปเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิด demand ในเงินบาทสูงขึ้นนะฮะการค้าขายก็เลยต้องใช้เงินบาทกัน เพราะว่า trader หรือผู้นำเข้าสินค้าไทยนะฮะในลาวเนี่ยก็ต้องใช้เงินบาทกัน นะเพื่อไปใช้จ่ายซื้อสินค้าเอามาใช้ค้าขายกันในลาวนะครับ มันก็เลยทำให้ demand เงินบาทของเราเนี่ยมันสูง แล้วก็มีการหมุนเวียนกันในประเทศลาวมากที่ผ่านมาก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วไทยเองเราก็ได้ดุลการค้าจากลาวมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
นับตั้งแต่ เริ่ม มีการค้าขายกันในปีพุทธศักราช 2531 จนกระทั่งเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่1นะปี 2537 อันนี้ยิ่งการค้า ระหว่างส่วนกลางของไทยเราก็เข้าไปทะลักเข้าไปค้าขายกันในลาวมากขึ้น อันนี้เราก็เกินดุลมาโดยตลอดนับแต่นั้นมาครับ ครับ ก็เลยทำให้เงินบาทของเรามีบทบาทในลาวครับครับ
อืม ครับดรฮะถ้าดูจากตัวค่าเงินกีบเองนะครับหลังจากที่มีการแคมเปญออกมารณรงค์นะครับให้ใช้เงินกีบไม่รับเงินบาทไม่รับสกุลเงินต่างประเทศเองแต่ดูเหมือนว่าเงินกีบเองก็ยังอยู่ในโทนของการอ่อนค่าอยู่แม้ตอนนี้
ครับใช่ครับยังไงก็ คือเนื่องจากอันนี้มันเป็นเรื่องของหลัก demand กับ supply นะครับ demand หรืออุปสงค์ในหรือความต้องการ ในเงินตราสกุลนั้นๆเนี่ยนะครับ อย่างอันนี้นะครับถ้าเราลองมาพิจารณาดูนะครับอย่างลาวเนี่ยจะเป็นประเทศที่ นำเข้าเป็นหลัก นะครับ แล้วก็ขาดดุลการค้ามาโดยตลอดนะฮะ ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วถ้าตามประเทศทั่วๆไปเนี่ยนะครับที่มีการค้าขายมีสินค้าเข้าและสินค้าออก กรมบริการของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าค่าเงินตัวเองอ่อนลงอย่างนี้นะครับสินค้าของตัวเองต้องขายดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
สุดท้ายที่สุดเนี่ยกลไกของอัตราแลกเปลี่ยนจะเป็นตัวที่ รักษาสมดุล ขึ้นมานะครับ แต่กรณีของลาวเนี่ยเนื่องจากสินค้าส่งออกนะหลักๆคือกระแสไฟฟ้าซึ่งกระแสไฟฟ้าเนี่ย เวลาส่งออกเนี่ยจะมีการทำ contract กับประเทศผู้ซื้อไฟนะครับเป็นระยะเวลายาวอยู่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นสกุล
อืม
US ดอลลาร์ นะเพราะงั้นเนี่ย
ครับ
กลไกของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะไม่มีบทบาทเท่าไหร่ในการที่จะรักษาสมดุลขึ้นมานะครับจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่น่าจะมีผลก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าค่าเงินลาวอ่อนลงเนี่ย ในสายตาของนักท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปจับจ่ายใช้สอยกันได้มากขึ้นนะครับ
อืม
ซึ่งปีนี้เป็นปีการท่องเที่ยวของลาวเขานะครับผมคิดว่าทางลาวอาจจะ ต้องพยายามรักษา บรรยากาศในการท่องเที่ยวให้ดีนะครับเพื่อให้ดึงการท่องเที่ยวให้เข้าไปในลาวมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าเราสังเกตดู
อืม
ก่อนที่จะมีสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ ลาวมีนักท่องเที่ยวอยู่ประมาณ5ล้านกว่าคน
ครับ
นะเป็นนักท่องเที่ยวที่เกิดจากคนไทยเนี่ยมาจากคนไทยเนี่ยประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มใหญ่นะครับจริงๆผมก็ไม่อยากให้มีสถานการณ์ที่ ทำให้เกิดทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวกันนะครับ อาจจะมีการรณรงค์ว่า มาเที่ยวลาวใช้แต่เงินกีบอย่างเงี้ยผมว่าจะดูมีเสน่ห์ดูน่ารักดีนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าอย่างผู้ประกอบการ
อืม
บางท่านอาจจะ โอเคเราเข้าใจอยู่สถานการณ์ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าไปรณรงค์เรื่องของการ ใครมาซื้อเนี่ยจะต้องกดราคาลงอย่างเงี้ย อันนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นการผิดกฎหมายด้วยนะครับ
โอ้โหสุดยอด
เช่นไปโค้ดราคานะครับบาทต่อกีบหรือกีบต่อบาทเนี่ยนะครับ
แค่นี้เอง
ในอัตราที่มัน
ยังคิดไม่ได้
ผิดเพี้ยนไปจากการประกาศของทางแบงก์ชาติเขาอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันก็กลายเป็นการผิดกฎหมายด้วย แล้วก็เป็นการทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ทีนี้เช่นเดียวกันครับ
ครับ
ผมก็อยากจะรณรงค์ให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ เวลาเข้าไปเที่ยวที่ลาวเนี่ยก็ไปแลกเงินกันก่อนครับ ที่ธนาคารของลาวนะครับ แลกเป็นเงินกีบ แล้วก็เอาเงินกีบไปจับจ่ายใช้สอยกันครับ
สา ธุขอบคุณมากๆค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือพึ่งพากัน แล้วค่าของเงินบาทตอนนี้ถ้าเทียบกับกีบเราก็แข็งอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าไปจับจ่ายใช้สอยอะไร
ครับ
การท่องเที่ยวเนี่ยได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ครับก็จะทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวระหว่างไทยลาวดีขึ้นนะครับ
ครับ
ครับ
อืมครับดรฮะที่ดรบอกว่ามันมีการกดเรื่องของอัตรา
สุดยอดนะคะ ทุกคนทุกท่านค่ะ ได้ฟังแล้วขนคิงลุกนะคะ อันนี้คือขอบคุณมากๆนะคะเนาะขอบคุณ พิธีกรทั้งสองท่านนี่นะคะ ทุกคนที่เพิ่นได้อธิบายให้แจ่มแจ้งนะคะ เห็นได้ชัดเจนเลยพี่น้องค่ะนี่นะคะ กลไกของคนลาวบางคน ที่เพิ่นคิดว่าการที่เพิ่นกดราคาตามอำเภอใจมันเป็นสิ่งที่ดีแต่หาฮู้หรือไม่คะว่าทั้งผิดกฎหมายและทั้งสร้างความไม่น่าเชื่อใจ ไม่มีความเชื่อถือ ไม่มีความเชื่อใจให้กับนักท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะคนลาวเองก็เช่นกันนะคะ ทุกคนค่ะ พี่น้องค่ะ โอ้ยกลไกนะคะ มันเป็นแค่คอนเทนต์แต่หากว่าคุณทำคอนเทนต์ที่ไม่ ดีหรือว่าไม่ถูกตามกฎระเบียบมันก็ เกินไปนะคะ พี่น้องค่ะ เอ้าจังไดก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ พี่น้องชาวไทยนะคะ ทุกคนให้คำแนะนำแล้วก็ยัง อุตส่าห์ นะคะ ทุกคนค่ะ เปิดในมุมกว้างอีกว่าถ้า นักท่องเที่ยวหรือว่าชาวไทยอยากจะไปเที่ยวลาวก็ยังแนะนำให้ ไปแลก เงินอยู่ที่ธนาคารนี่เลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วเขาก็ยังไม่ว่าเลยว่าการที่ลาวอยากจะเซฟเงินกีบไว้หรือว่าอยู่เมืองลาวใช้เฉพาะเงินกีบอันนั้นมันเป็นเรื่องที่ดี แต่เหตุผลที่ยูทูบเบอร์เขาได้นำเสนอไปก่อนหน้านั้นคือ คุณไม่ควรจะมาตั้ง rate ราคาในอัตราที่คุณต้องการกดของคุณเองในร้านค้าร้านขายนะคะ ทุกคนเป็นถึง เจ้าของกิจการ แต่คุณยังมีความคิดได้เพียงเท่านี้หรอคะอันนี้ก็คือเฉพาะบางคนบางท่านนะคะ พี่น้องคะคิดกันเองนะคะ พี่น้องค่ะโอเคค่ะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้แล้วจะรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ